พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประธานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พร้อมครู และเจ้าหน้าที่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ สง่าองค์พระทรงศรีมณีรัตน์ คู่ร่มฉัตรกษัตริย์แคว้นแดนสยาม สุธิดาราชินีที่งดงาม สมพระนามพิมลลักษณ์ไทยภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาลพบุรี ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วล่าขอเทิดองค์พระทรงศรี สิริพร้อมด้วยบุญญาพระบารมี เกษมสุขสวัสดีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายก่อพลหุนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วล่าขอเทิดองค์พระทรงศรี สิริพร้อมด้วยบุญญาพระบารมี เกษมสุขสวัสดีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ประชาถวายพระพรพระองค์ท่าน สุขสำราญเบิกบานตามวิถี พระสยามจงดลพ้นภัยรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเสน่ห์ปวรกล่อมกูล ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัด เสน่ห์จันทร์คาเรนต์ เฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรติไสย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกริกไกล เฉลิมพระนามเฉลิมชัย ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นาย Narongsuk พานอังกาบ บรรณาธิการศูนย์ข่าว WG ที วี ลพบุรี เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางดรุณีรุ่งสีทอง ร้านสำริดไฟฟ้า พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประธานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารพร้อมพนักงานชมรมเคเบิลทีวีลพบุรี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายละเอียดของข่าวน่าสนใจหลายข่าวเลยทีเดียวนะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะอีกสักครู่กลับมาติดตาม ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่นำกำลังพลร่วมพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ลูกแรงมันจะขึ้นหู ระวัง เป็นหวัดแรง
ที่สโมสรศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พลตรีนพสิทธิ์คงชินศาสตร์ทิติ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลตลอดจนสมาชิก สมาคมแม่บ้านฐานบกสาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่ และคณะครูนักเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้างร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปพร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้สดถวายเครื่องราชสักการะพร้อมทั้งนำข้าราชการกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงตลอดจนคณะสมาคมแม่บ้านศูนย์การทหารปืนใหญ่ร่วมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี และลงนามถวายพระพรออนไลน์ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างอเนกประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถ
ปฏิคันหาตุ สั
เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
พระกรุณาโปรดทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้มาร่วมชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกันณมงคลพิธีแห่งนี้อันงดงาม ได้ตราตรึงในเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยกำลังพลพระราชชนนีพันปีหลวงจำนวน สามสิบ แห่งทั่วประเทศพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาว
<laughs>
ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นเรื่องของข่าวสลดใจสองครูสาวค่ะขับรถกลับบ้านหลังจากเลิกสอนที่โรงเรียนนะคะปรากฏว่าจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วล่ะไปชนกับรถกระบะค่ะแล้วกระเด็นไปถูกรถสิบแปดล้อทับนะคะจนกระทั่งเสียชีวิต อุบัติเหตุสลดใจรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจโทมนเทียนภูเขาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองม่วงลพบุรี ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อทับรถจักรยานยนต์และมีผู้เสียชีวิตสองรายบนถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลขหนึ่งระหว่างหลักกิโลเมตรที่สองร้อยสิบสามถึงสองร้อยสิบสี่บ้านเสมาหมู่ที่แปดตำบลบ่อทองหนองม่วง จังหวัดลพบุรี หลังจากรับแจ้งจึงได้ประสานงานไปยังแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองม่วงและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ นิจิ้นง่วนเสงหนองม่วงลพบุรีร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีเขียวมินส์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูหกสี่เก้าห้าลพบุรีล้มอยู่กลางถนนมีร่างของผู้เสียชีวิตสองรายเป็นหญิงรายแรกร่างของผู้เสียชีวิตเป็นคนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ในลักษณะยังคล่อมอยู่กับรถจักรยานยนต์ทราบชื่อคือนางสาวธิติวรรณพิมพ์เบ้าธรรมอายุยี่สิบห้าปี อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่ที่สี่ตำบลบ้านบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ ห่างออกไปอีกห้าเมตรพบร่างของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายทราบชื่อคือนางสาวจุฑามาศมโนพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปี อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ทรายอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ทั้งคู่รับราชการเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกกลางอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี สภาพนอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางถนนอย่างน่าสลดใจ ทั้งคู่มีสภาพศีรษะเละมันสมองแตกกระจายเต็มถนน ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบรถคู่กรณีเป็นรถพ่วงสิบแปดล้ออีซูซุสีเทา หมายเลขทะเบียนตัวแม่ เก้าสิบ สองสี่ศูนย์ศูนย์ นครราชสีมา หมายเลขทะเบียนตัวพ่วง เก้าสิบ สองสามเจ็ดเจ็ด นครราชสีมา บรรทุกเศษเหล็กมาเต็มคันจอดอยู่ข้างทางมีนายคำวงศรีทองอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับยืนรอให้ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ในจุดเกิดเหตุ นอกจากนี้ ยังพบรถยนต์กระบะฟอร์ดสีดำป้ายแดง หมายเลขทะเบียน กไก่แปดหนึ่งสามหกกรุงเทพมหานครจอดอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต บริเวณท้ายรถด้านขวามีร่องรอยถูกชนจนไฟท้ายแตก มีนายสมจิตแก้วกำมาอายุอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นคนขับ ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ นายคำวงศรีทองอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถพ่วงเล่าว่า ตนเองขับรถมาจากจังหวัดนครราชสีมาบรรทุกเศษเหล็กไปส่งที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุโดยมีรถยนต์กระบะวิ่งนำหน้าและมีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตวิ่งตามหลังอยู่ และในขณะที่รถกระบะเลี้ยวเข้าซอยผู้เสียชีวิตที่ขับรถจักรยานยนต์ตามหลังจึงได้หักหลบแต่ไม่พ้นและได้เฉี่ยวชนเข้าที่มุมไฟท้ายก่อนที่รถจะล้มลงตนเองขับตามหลังมาเบรกไม่ทันหักหลบไม่พ้น จึงได้ทับร่างของทั้งสองคนจนเสียชีวิต ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสองรับราชการเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนโคกกลางเพิ่งจะได้รับการบรรจุได้หนึ่งปีเศษ หลังจากเลิกสอนและโรงเรียนเลิกก็ได้ขับรถกลับบ้านพักที่บ้านใหม่โสพิน เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้บันทึกภาพพร้อมทั้งเก็บข้อมูลหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็ได้มอบร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธินำส่งชันสูตรเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลหนองม่วงอย่างละเอียดอีกครั้ง ก่อนที่จะประสานแจ้งให้ทางญาติทราบและมอบศพให้กับญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
ถ่ายนะแมน ครับ ขอญาติญาติมาแล้วเหรอครับ
บัตรประชาชนน่ะ อยู่ที่อยู่ไหน
ญาติ
บัตรประชาชนอยู่มีไหมอ่ะ อยู่ในรถนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะคุณผู้ชมคะ นั่นคือช่วงเวลาของการรายงานข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ